สวัสดีค่ะกับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ มาดูช่างนกพ่นสีรถพ่อแล้วนะคะหกล้อพ่อนะ อันนี้จะเป็นส่วนหัวนะคะ โป๊ะ บางจุดนะคะ คลุมพลาสติกเรียบร้อย สีชมพูหวานแหวว นี่ก็โป๊นะคะ แล้วก็ขัดนะคะทุกคน อันนี้นุ่นก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ ข้างๆนี่ก็พ่นสี เสร็จแล้วนะคะ รอลง สีว่าจะเป็นสีอะไรก็รอติดตามชมนะคะทุกคน เป็นรถขนควายนะคะ รถหกล้อนะคะ มีคนบอกว่าให้รีวิวรถขนควาย คันไหนอะ คันนั้นเหรอ หรือคันนี้ <laughs> คันนี้เป็นรถขนควายของพ่อนะคะ เป็นหกล้อนะคะ ทุกคน ออกมา เอ่อ ตอน นุ่นอยู่ปวช ปีหนึ่งนะคะ ช่วง อืม สักประมาณกุมภาได้นะคะ ก็ถ้านับก็ปวช หนึ่ง สอง สาม คันนี้อาจจะได้สี่ปีนะคะ สี่ปีแล้ว จะเข้า น่าจะเข้าห้าปีแล้วนะคะ สี่ปีห้าปีนะคะ คันนี้ เพราะว่าคันนี้จะออกกุมภานะคะ แล้วก็ ช่วงกุมภามีนานี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็คันเสียเน็กนะคะ สิบล้อนะคะ ออก เอ่อ สิงหานะคะ เพราะว่าหนูจำได้ว่าปีนั้นพ่อออกรถสองคันนะคะ ก็คือคันนี้กับคันเสียเน็กนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คันนี้มาแค่หัวกับคัสซีนะคะ แล้วก็ทำสีเองต่อเองอะไรเองหมดเลยนะคะ ทำสีเองต่อกระบะเอง หมดเลยนะคะ ก็อลูมิเนียม ไม่ได้ทำสีนะคะทุกคน ก็เพิ่งจะทำสีนะคะ ทำสีแค่หัวนะคะ แล้วก็มี แถบชมพูนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้พ่อก็เห็นคันอื่นทำสีก็พ่ออยากทำค่ะ สีพื้นหลังตรงนี้น่าจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูไหมทุกคน สีอะไรอะ สีชมพูพีช <laughs> มันคือสีอะไรอะ สีจริงหรือสีรองพื้นหรือสีอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ต้องรอติดตามนะคะ ทุกคน เพราะว่านุ่นก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้ก็จะเป็นคลังสีของเสียนกเองนะคะ เยอะมากนะคะ นั่นก็จะเป็นเจ้าม้าขาวนะคะ ช่างนกก็คลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าทำสีเนาะ เดี๋ยวมันไปเปื้อนก็คลุมเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้พ่นรอบสองนะคะ ส่วนหัวนี้ต้องขัดก่อน ที่โป๊เอาไว้นะคะ เอ๊ะ ช่างนกน่าจะขัดแล้วหรือเปล่า หรือว่าน่าจะขัดตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วนะ ขัดสีตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว เพราะว่าปกติตรงนี้มันน่าจะเป็นสีชมพูนะถ้าจำไม่ผิด <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็ พ่ออยากทำนะคะ ค่าแรงเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ ช่วงนี้ว่างงานนะคะ จ้างได้ รับต่อกระบะขนวัวขนควายนะคะ จะเป็นกระบะอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ สั่งได้ตามใจชอบนะคะ นี่แบบนั้นก็มีนะคะ อันนั้นจะเป็นสิบสองล้อเพิ่งออกนะคะ แล้วก็ ทำเองหมดเลยนะคะ คันนั้น ใครที่ติดตามตั้งแต่แรกๆก็น่าจะรู้เนาะ ใครที่เพิ่งติดตามใหม่ก็อยากจะให้นุ่นรีวิวก็มีนะคะ โรงรถขนาดใหญ่นี้นะคะ เพิ่งสร้างได้ประมาณสักสองปีได้นะคะ สองถึงสามปีนะคะ โรงรถนี้นะคะ เมื่อก่อนจะไม่ใช่โรงรถใหญ่แบบนี้นะคะ จะเป็นโรงรถเล็กๆนะคะ นี่ก็จะให้ดูบรรยากาศการทำงานของช่างนะคะ ช่างก็รับงานตลอดนะคะ มีงานเข้าตลอดนะคะ ก็ไม่เชิงว่ามีแบบ เยอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีเข้าเรื่อยๆนะคะทุกคน คันนี้เอ่อสภาพค่อนข้างสวยนะคะ เครื่องก็โอเคนะ นิ่ม เซเน็กบอกขับแล้วนิ่ม หลายปีค่ะคันนี้ เมื่อก่อนก็จะวิ่งวัววิ่งควายนะคะ ลงประเทศ ประเทศเอ่อกัมพูชานะคะ เมื่อก่อนนุ่นก็วิ่งลงกับพ่อนะคะ นุ่นก็ไปกับพ่อนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็หลายเที่ยวอยู่นะคะ แล้วก็วิ่งงาน เอ่อวิ่งไปตลาดเอ่อสีขอตลาดยโสคันนี้ก็ไปนะคะ ก็คือไปหมดนะคะ รับจ้างขนวัวขนควายเหมือนกันนะคะ ย้ายวัวย้ายควาย แต่ช่วงนี้ก็คือวัวมันเป็นโรคเนาะ โควิดก็ ยังพอทนนะคะ เจอวัวเป็นโรคนี้ก็หยุดชะงักไปเลยค่ะ พ่อค้าวัวพ่อค้า ควายนะคะ ก็ต้องทำใจเนาะ อยากให้โรควัวเนี่ยมันหายเนาะ จะได้ เอ่อ เปิดตลาดวิ่งวัววิ่งควายนะคะ จะได้มีรายได้ เพราะว่ารายได้หลักๆก็ ทางครอบครัวนุ่นก็น่าจะได้จากการวิ่งวัววิ่งควายนะคะ การซื้อวัวซื้อควายนะคะ เพราะว่า พ่อก็ซื้อ พี่เนกก็ซื้อนะคะ ส่วน พี่นกก็รับทำกระบะ รถขนวัวขนควายนะคะ พอ เจอโควิดเนาะ คนก็เอ่อไม่อยากออกรถนะคะ พอออกมาก็ไม่รู้จะวิ่ง ยังไงนะคะ มันก็วิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าวัวก็เป็นโรคนะคะทุกคน เสียงนุ่นก็จะเบาๆเพราะนุ่นเพิ่งตื่นนอนนะคะ สีแจ่มมาก จัดว่าเด็ดค่ะ คันนี้ <laughs> อันนี้ก็เครื่องช่างนกก็เอา เอ่อถุงปุ๋ยคลุมเอาไว้นะคะ คันนี้จะมีหมวก หมวกข้างบนนะ ให้ดู อันนี้เป็นหมวกข้างบนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน